Mind Loop.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่า หลายคนน่าจะเคยรู้สึก หรืออย่างน้อยก็เคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง นั่นคือเรื่องของ low self esteem หรือความนับถือในตัวเองต่ำ กับ imposter syndrome หรือภาวะไม่เชื่อมั่นในความสำเร็จค่ะ สองคำนี้อาจจะดูคล้ายกัน จนทำให้เราสับสนได้ง่าย ๆ ว่าตกลงแล้วเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่กันแน่ และที่สำคัญคือ เราจะรับมือกับมันได้อย่างไร เพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ มีความสุข และมั่นใจในคุณค่าของตัวเองอีกครั้งค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ low self esteem หรือความนับถือในตัวเองต่ำกันก่อนนะคะ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ มันคือความรู้สึกที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่น่ารักพอ หรือไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ค่ะ ความรู้สึกเหล่านี้มันหยั่งรากลึกอยู่ในใจเราทำให้เรามองโลกและมองตัวเองในแง่ลบอยู่เสมอ คนที่รู้สึกว่าตัวเองมี low self esteem มักจะสงสัยในตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะตั้งคำถามกับความสามารถของตัวเอง กลัวความผิดพลาดอย่างมาก จนบางครั้งไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ เลย เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี หรือจะทำให้คนอื่นผิดหวัง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ และมักจะพบว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น ไม่ว่าในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือในทุกๆด้าน อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ แม้จะเป็นคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ ก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจได้ง่ายมาก พยายามเอาใจคนอื่น เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่รัก รับคำชมเชยได้ยาก เวลาที่มีใครมาชม เราอาจจะรู้สึกอึดอัด ไม่เชื่อ หรือปัดป้องคำชมนั้นไป ต้นกำเนิดของ low self esteem มักจะมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กค่ะ เช่น การถูกตำหนิติเตียนอยู่บ่อยๆ การไม่ได้รับความรัก หรือการยอมรับอย่างเพียงพอ หรืออาจจะมาจากประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิต เช่น การถูกกลั่นแกล้ง การเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ หรือแม้แต่การได้รับอิทธิพลจากสื่อสังคมออนไลน์ ที่ทำให้เราเปรียบเทียบชีวิตตัวเอง กับภาพที่สวยงามของคนอื่น จนรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลงไป ทีนี้เรามาทำความเข้าใจอีกภาวะหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็แตกต่างกัน นั่นคือ imposter syndrome หรือภาวะไม่เชื่อมั่นในความสำเร็จค่ะ คำนี้มีความหมายตรงตัวเลยว่า อาการของคนแอบอ้าง แต่ไม่ได้หมายถึงการโกหกหลอกลวงนะคะ แต่มันคือความรู้สึกที่ว่า ฉันเป็นตัวปลอม หรือฉันไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คนอื่นคิด แม้ว่าคุณจะมีความสามารถและประสบความสำเร็จมามากมายแค่ไหนก็ตามค่ะ คนที่ประสบภาวะ imposter syndrome มักจะรู้สึกว่าความสำเร็จของตัวเองเป็นเรื่องบังเอิญ หรือโชคช่วย ไม่ได้มาจากความสามารถที่แท้จริงของตัวเองเลย กลัวว่าวันหนึ่งจะมีคนจับได้ว่าตัวเองเป็นของปลอม และจะถูกเปิดโปงว่าไม่มีความสามารถอย่างที่แสดงออกมา เป็น perfectionist หรือคนสมบูรณ์แบบ ทำงานหนักเกินไป เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครจับผิดได้ หรือพยายามทำทุกอย่างให้ไร้ที่ติ มองข้ามหรือลดทอนความสำคัญของความสำเร็จตัวเอง เวลาที่ประสบความสำเร็จก็มักจะรู้สึกว่า ใครๆก็ทำได้ หรือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก สงสัยในความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ แม้จะมีหลักฐานมากมายที่แสดงว่าตัวเองเก่งจริง ๆ รับมือกับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ได้ยาก เพราะรู้สึกว่ามันเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าตัวเองไม่เก่งจริง Imposter Syndrome มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือบทบาทใหม่ๆ ที่มีความท้าทายสูง เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เข้าทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ หรือการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ นอกจากนี้ยังอาจมีสาเหตุมาจากพื้นฐานครอบครัวที่มีความคาดหวังสูง หรือลักษณะนิสัยบางอย่าง ที่ทำให้เราชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ๆ อยู่เสมอค่ะ ฟังดูคล้ายกันมากใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความแตกต่างที่สำคัญอยู่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แก่นแท้ของความรู้สึก Low self esteem แก่นแท้คือ ฉันไม่ดีพอ เป็นความรู้สึกที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองโดยรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตาม ความรู้สึกนี้มันฝังลึกและกว้างขวางมากๆ imposter syndrome แก่นแท้คือ ฉันไม่เก่งจริงอย่างที่คนอื่นคิด หรือฉันเป็นตัวปลอม ความรู้สึกนี้มักจะเกิดขึ้นในบริบทของความสำเร็จ หรือความสามารถเฉพาะด้าน แม้ว่าในใจลึกๆ เราจะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า แต่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองเก่งจริงในเรื่องที่คนอื่นชื่นชม โฟกัส Low self esteem โฟกัสไปที่คุณค่าในตัวเราโดยรวม imposter syndrome โฟกัสไปที่ความสามารถและผลงานที่คนอื่นมองเห็น ผลกระทบต่อความสำเร็จ Low self esteem อาจจะทำให้เราไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าไขว่คว้าโอกาส เพราะกลัวความล้มเหลวตั้งแต่ก่อนเริ่ม imposter syndrome มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว และความสำเร็จนั้นกลับทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากขึ้นไปอีก เพราะกลัวว่าจะรักษามาตรฐานไว้ได้ไม่ได้ สรุปง่ายๆ คือ low self esteem คือเราเชื่อว่าเราไม่มีคุณค่า แต่ imposter syndrome คือเราเชื่อว่าเราไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คนอื่นคิดค่ะ และสิ่งสำคัญคือ ทั้งสองภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันในคนคนเดียวได้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังเผชิญกับภาวะไหน หรือทั้งสองภาวะเลย ลองมาตอบคำถามง่ายๆ กับตัวเองนะคะ
สำหรับ low self esteem ลองถามตัวเองว่า คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักหรือความสุขหรือไม่ คุณมักจะวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงอยู่เสมอหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นในหลาย ๆ ด้านหรือเปล่า คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่า เมื่อมีคนชมเชยคุณ คุณมักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องแสดงความสามารถของตัวเองหรือเปล่า สำหรับ imposter syndrome ลองถามตัวเองว่า คุณรู้สึกว่าความสำเร็จที่คุณได้รับมา เป็นเพราะโชคช่วยมากกว่าความสามารถหรือเปล่า คุณกลัวว่าวันหนึ่ง คนอื่นจะจับได้ว่า คุณไม่ได้เก่งจริงอย่างที่พวกเขาคิดหรือเปล่า คุณมักจะทำงานหนักเกินความจำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครจับผิดคุณได้หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับคำชมเชยในเรื่องงานหรือความสำเร็จหรือเปล่า เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณมักจะลดทอนความสำคัญของมันลงไปหรือเปล่า ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะ เพียงแต่เป็นการสำรวจความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับภาวะใดอยู่ อยากให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ และที่สำคัญคือ ภาวะเหล่านี้สามารถจัดการและก้าวข้ามไปได้ค่ะ การเยียวยาจิตใจต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ กลยุทธ์โดยรวมที่เราทุกคนทำได้คือ 1. ตระหนักรู้และยอมรับ การรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดค่ะ ยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านั้นมีอยู่จริง ไม่ต้องต่อต้านมัน 2. ฝึกเมตตาต่อตัวเอง self compassion ลองใจดีกับตัวเองเหมือนที่เราใจดีกับเพื่อนสนิท ลองนึกภาพว่าถ้าเพื่อนคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ คุณจะปลอบโยนเขาอย่างไร แล้วลองทำแบบนั้นกับตัวเองดูค่ะ 3. ท้าทายความคิดลบ เมื่อมีเสียงเล็กๆ ในหัวบอกว่า เธอไม่ดีพอ หรือเธอเป็นของปลอม ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่า จริงหรอ มีหลักฐานอะไรมายืนยันความคิดนี้บ้าง 4. หาที่พึ่งพิง พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ การได้ระบายความรู้สึกออกมา จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว สำหรับผู้ที่มี low self esteem การสร้างความนับถือในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดูแลตัวเองให้ดี self care ทั้งร่างกายและจิตใจ การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และฉลองความสำเร็จ ไม่ต้องรอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แค่ทำอะไรสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว ลองให้รางวัลตัวเอง หรือชื่นชมตัวเองดูบ้าง ระบุจุดแข็งของตัวเอง ทุกคนมีความสามารถและข้อดีที่แตกต่างกัน ลองเขียนรายการสิ่งที่คุณทำได้ดี หรือคุณสมบัติที่ดีของคุณดูนะคะ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก คนที่สนับสนุนและให้กำลังใจคุณ จะช่วยส่งเสริมพลังบวก และทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ การบอกไม่เมื่อคุณไม่ต้องการทำบางสิ่ง จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการตัดสินใจ และควบคุมชีวิตได้มากขึ้น สำหรับผู้ที่เผชิญกับ imposter syndrome การเปลี่ยนมุมมองต่อความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ยอมรับความรู้สึก รู้ไว้ว่า imposter syndrome เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จสูง คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ บันทึกความสำเร็จ สร้างสมุดบันทึกความสำเร็จ เก็บหลักฐานของความสำเร็จ คำชม หรือการรับรู้ความสามารถของคุณไว้ เมื่อไหร่ที่รู้สึกสงสัยในตัวเอง ลองกลับไปอ่านดูนะคะ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือพี่เลี้ยง คุณอาจจะแปลกใจว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ที่รู้สึกแบบเดียวกับคุณ การได้ระบายและรับฟังประสบการณ์จากคนอื่น จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาด ความผิดพลาดไม่ใช่หลักฐานว่าคุณไม่เก่งจริง แต่มันคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ยอมรับคำชมอย่างจริงใจ เมื่อมีคนชมเชย ให้ตอบรับด้วยคำขอบคุณ แทนที่จะลดทอนความสำคัญของมัน จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การเป็น perfectionist จะสร้างความกดดันให้ตัวเองมากเกินไป การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดกันได้ จะช่วยให้คุณผ่อนคลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น low self esteem หรือ imposter syndrome ทั้งสองภาวะนี้ล้วนเป็นเสียงกระซิบที่คอยบั่นทอนกำลังใจ และคุณค่าในตัวเราค่ะ แต่เราทุกคนมีพลังที่จะเลือกที่จะไม่ฟังเสียงนั้น และสร้างเสียงใหม่ที่เต็มไปด้วยความเมตตา และเชื่อมั่นในตัวเองได้นะคะจำไว้ว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่สมควรได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิต และเป็นคนที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะแบ่งปันกับโลกใบนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเอง และก้าวเดินต่อไปด้วยพลังบวกนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ